3 ราศีชีวิตสุดพลังต้อนรับปี 2567 เงินงานความรักสมหวังทุกประการ ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้างให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อเป็นเรื่องส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ 3 ราศีชีวิตดีสุดพลังต้อนรับปี 2567 เงินงานความรักสมหวังทุกประการได้แก่ ราศีพฤษภผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤษภาคมถึง 15 มิถุนายน การงานจะได้รับข่าวดีในเรื่องของงาน โดยเฉพาะคนที่กำลังมองหางานอยู่ จะมีเพื่อนฝูงคอยช่วยเหลือ หรือถูกโฉลกกับบุคคลที่ไปสมัครงานด้วย มีการโยกย้ายที่อยู่อาศัย การเงินมีเหตุให้ซื้อทรัพย์สิน รวมถึงขายทรัพย์สินบางอย่างออกไป แต่จะเกิดกำไร มีโชคลาภดวงดีกับเลขที่บ้านที่ให้โชค การเรียนมีคนออกค่าใช้จ่ายหรือสอบชิงทุนได้ คนรักมักจะเลือกแต่เงินบังคับให้เราต้องหาทุกสิ่งทุกอย่าง หรือการเป็นหนี้สินร่วม แต่เราต้องชดใช้แต่ผู้เดียว นี่แหละความรัก คนโสดจะพบรักกับคนอายุน้อยกว่า มีฐานะการเงินที่ดี แต่เคยมีครอบครัวมาแล้ว สุขภาพการคิดอยากจะทำอะไรสวยงาม การทำศัลยกรรม หรือบางคนมีโอกาสไปงานศพ งานทำบุญกับโลงศพ ราศีตุลผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 18 ตุลาคมถึง 14 พฤศจิกายน การงานขยันทำทุกสิ่งทุกอย่างแบบตั้งใจที่สุด มีงานเข้ามาเยอะ จนต้องแบ่งให้คนอื่นที่ทำงานสายเดียวกัน และเรากินหัวคิว ผันตัวมาเป็นนายหน้า การติดต่อสื่อสารได้ดีที่สุด ค้าขายออนไลน์จะมีลูกค้ามาก การเงินมีรายได้ที่ดี มีประสบความสำเร็จในเรื่องที่ลงทุนไป มีความพิถีพิถัน รอบคอบเอาใจใส่ที่สุดในการลงทุน มีโชคลาภดวงดีกับเลขรหัส ATM ให้โชค การเรียนได้รับข่าวดีในเรื่องของการเรียนโดยเฉพาะคนที่คิดเรียนต่อ จะมีคนออกค่าใช้จ่ายให้ มีคนออกค่าใช้จ่ายให้ ความรักไม่ค่อยมีเวลาให้กัน พยายามหาเวลาไปเที่ยวในช่วงปีใหม่ แต่ก็ยังไม่รับปากคนรัก เพราะเรื่องงานเข้ามาดีมาก คนโสดมีโอกาสพบรักคนในที่ทำงาน สุขภาพพิถีพิถันดูแลเอาใจใส่ตัวเองเป็นที่สุด คนเจ็บป่วยจะดีขึ้นแข็งแรงเหมือนเดิมทุกอย่าง ราศีธนูผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ธันวาคมถึง 13 มกราคม การงานมีชื่อเสียงประสบความสำเร็จในสิ่งที่ทำ พยายามหาคนช่วยเหลือ เพราะงานเข้ามาเยอะมาก คนเข้ามาก็ออกอีก เพราะเรามีงานเยอะเกิน ต้องใจถึงและจ้างเขาแพง เขาถึงจะอยู่ด้วย ก็ต้องยอม การเงินมีเงินเข้ามาตลอดทั้งวัน เรียกว่ารายได้จะได้ซื้อทรัพย์สินข้าวของจำเป็น รางวัลใหญ่กับตัวเลขรหัส ATM ให้โชค การเรียนมีคนคอยช่วยเหลือทุกสิ่งทุกอย่าง และมีความชำนาญมากขึ้น ความรักมีความสุข ได้เดินทางในสถานที่สวยงาม สุขภาพระวังการปวดเมื่อยแขนขากล้ามเนื้อ การรักษาตัวสักระยะอาการถึงจะดีขึ้น หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ